สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unboxing กีตาร์ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้า Blueridge BR หนึ่งหกศูนย์ A นะครับ ก็กีตาร์ตัวนี้ผมสั่งซื้อออนไลน์นะครับ จากทางร้านปีเตอร์สันวันนี้ของเพิ่งมาส่ง ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยว่าเจ้า BR หนึ่งหกศูนย์ A เนี่ยลักษณะเป็นยังไง แล้วก็เสียงเป็นยังไงนะครับ สิ่งหนึ่งที่ไม่แนะนำนะครับ เวลาเลือกซื้อกีตาร์นะครับ ไม่ควรจะสั่งซื้อออนไลน์โดยไม่ได้เจอกีตาร์ตัวจริงนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ คุณไปควรที่จะไปทดสอบทดลองกีตาร์ที่ร้านนะครับ กีตาร์ Blueridge เป็นของบริษัท Saga Instrument นะครับที่อเมริกานะครับ ออกแบบในอเมริกาแล้วก็ส่งไปผลิตที่จีนนะครับ เป็นกีตาร์แบรนด์ของอเมริกานะครับ แต่ว่าผลิตโรงงานอยู่ที่จีนนะครับ คุณภาพเรียกได้ว่าถอดแบบมาจากมาตินเลยนะครับ มาตินมีทรงไหน Blueridge ก็จะมีกีตาร์ทรงเดียวกันแล้วก็สเปคไม้เดียวกันเลย รวมถึงการ bracing X bracing นะ forward shift X bracing หรือว่าจะเป็นการ scallop นะครับ Blueridge เนี่ยก็ทำตามมาตินเลยก็คุณภาพของไม้ก็เรียกได้ว่าเป็นไม้คุณภาพดีนะครับ เสียงก็ใกล้เคียงกันกับมาตินนะครับ โดยที่ราคาเนี่ยมันกว่ามากนะครับ เรียกได้ว่าราคาประหยัดเลยก็ราคาประมาณหนึ่งในสามของมาตินนะครับ ตัวเนี้ย BR หนึ่งหกศูนย์ A ถ้าเทียบกับมาติน ดี ยี่สิบแปดครับ ราคาประมาณแสนกว่าบาทแสนสองตัวนี้ประมาณ สามสี่ หมื่นถูกกว่าราคาหนึ่งในสามเลยนะครับ มาแกะดูกันเลยนะครับว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างไปกันเลย นี่ครับมาแล้วก็ กล่องถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับ นี่ครับเมื่อเอา bubble ออกครับ ก็สภาพ กล่องโอเคเนาะ ซีรีส์เนาะ ไม่ไม่มีรอยอะไรครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลย เปิดออกมาก็ ก็จะเป็น เป็น ซองนะครับ Blueridge ใส่ใส่ซองมาเดี๋ยวเรา นี่ครับในบรรจุภัณฑ์ก็เป็นอย่างนี้นะครับ กีตาร์มาอยู่ในซองครับเรามาแกะ ดูกัน ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นซองผ้านะครับ อันนี้เป็นเป็นซองเหมือนเหมือนซองหนังซองกำมะหยี่หนังสังเคราะห์ไหมหรือหนังแท้ไม่แน่ใจนะครับ ข้างในก็ เป็น กีตาร์ Blueridge อย่างนี้นะครับ เปิดซองมา ก็เป็น นะครับ มี ประแจมาให้นะครับ ตัวกีตาร์ นี่ พระเอกของเรานะครับ มีซิลิก้าเจลอยู่ข้างในนะครับ ไม่เป็นไรเรามาดูกันว่านี่นะครับตัวสภาพตัวกีตาร์เนาะ ไม่มีร่องรอยนะครับ ด้านข้าง ด้านหลัง ว้าว ลายไม้สวยนะ สวยมากเลยนะครับ ข้าง ไม้หน้าเป็น Adirondack นะครับ แล้วก็ fretboard แล้วก็ คอเป็น Mahogany ปะ Mahogany นะครับ ดูตรง headstock มียี่ห้อ Blueridge อยู่นะครับ แล้วก็ นี้ ด้านหลัง เป็นกีตาร์ที่ สวยมากเลยนะครับ แล้วก็สภาพมาสมบูรณ์เนาะคอตรง เราลอง เราลองมาทดสอบกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เราตั้งสายเสร็จแล้วมา ทดลองกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง แน่นอนครับ ทรงกีตาร์ทรง Dreadnought นะครับ ต้องทดสอบด้วย Open Chord นะครับ อย่างอย่างเช่นคอร์ด E นะครับ ก็ เสียงคอร์ด E นะครับ พุ่งมาก อีกคอร์ดหนึ่ง ทดสอบเล่นพอสมควรนะครับ ถือว่า ถือว่า เสียงดีมากๆเลยนะครับ กีตาร์ที่ผมใช้อยู่นะครับ มี Fender American Professional นะครับ แล้วก็จะมีตัว Taylor จี เอส Mini แล้วก็ตัว Taylor สามหนึ่งสอง ซึ่งเป็นทรงแก่นคอนเสิร์ตนะครับ ตัวมันจะเล็กกว่านี้ แล้วก็เสียงมันจะออกแนวใสๆนะครับ เบสมันจะน้อยกว่าตัวนี้ อันเนี้ย เป็นทรง Dreadnought เนาะเสียงเสียงก็จะมาเต็มกว่านะครับ เสียงจะมาเต็มกว่า เจ้า กีตาร์ที่ผมใช้อยู่นะครับ สังเกตได้ชัดอย่างเนี่ยครับ เสียงเสียง เสียงเบสออกเยอะมาก เสียงออกเสียงเบสมันจะพุ่งแล้วก็ balance มากกว่านะครับ Sub Sustain โน้ตก็อยู่ยาวพอสมควรเลยนะครับ เจ้ากีตาร์ตัวเนี้ยจัดว่าเป็นทรง Dreadnought นะครับ ตัวหนึ่งที่ คิดว่า ค่อนข้างจะคุ้มค่าในการใช้เลยนะครับ มาดูสเปคนะครับ สเปคไม้หน้าเป็น Adirondack ซึ่งจะอยู่ในกีตาร์ทรงสเปค เฉพาะ high-end เท่านั้นนะครับ ไม้ด้านข้างกับด้านหลังนะครับ เป็น rosewood นะครับ Indian rosewood เนาะ ไม้หน้ากับไม้หลัง แล้วก็ ด้านหลังก็จะมี ป่าตรงกลางครับ ลายสวยงาม คอก็เป็นน่าจะเป็น Mahogany นะครับ fretboard ผมไม่แน่ใจว่าเป็น ebony หรือว่าเป็นอะไรนะครับ ก็ headstock ก็ headstock ก็เป็นอย่างนี้นะครับ มี Blue Ridge อยู่ แล้วก็ inlay ก็เป็น นะครับ inlay ก็สวยพอสมควรนะครับ เป็นหอยเป๋าฮื้อเนาะ abalone ครับ inlay เป็น abalone นะครับ แล้วก็ตรง ลูกบิดกับเฟืองก็เฟืองเป็นแบบ Open Gear นะครับ ถือได้ว่าเป็นกีตาร์ที่คุณภาพเสียงดีเกินราคานะครับ ก็แนะนำเลยก็ ลองดูนะครับ ถ้าไม่ชอบทรงนี้ก็ลองดูทรงอื่นก็ได้ ถือว่าคุณภาพเสียงพอสมควรเลย ดีมากๆนะครับ ลองดูที่ร้าน ปีเตอร์สันนะครับ ก็ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นลดราคากันอยู่ ก็รีบเข้าไปดูนะครับ แนะนำเลยให้เลือกตัว All Solid นะครับ คุ้มมากๆนะครับ วันนี้ลากันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ